เป็นคนที่อ้วนค่ะลงพุงแล้วก็มีหน้าท้องเยอะมากแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเดินไปไหนมาไหนไม่กระฉับกระเฉงเลยก็เลยอยากจะลด แต่ก่อนเคยขึ้นบันได BTS ไปนั่งรถไฟฟ้ารู้สึกว่าต้องนั่งพักก่อนหรือว่าต้องยืนพักก่อนแต่เดี๋ยวนี้สบายมากเลยค่ะก้าวไปได้ขึ้นได้สุดเลยไม่เหนื่อยค่ะร่างกายของเราพอเรากินอิชาตัวนี้เข้าไปเราจะหิวข้าวเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมไม่โหยแล้วก็ไม่โทรมกินข้าวได้ปกติค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะโหยแล้วก็จะเหนื่อยง่ายไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าเรากินแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นทุกอย่างคือปกติของร่างกายค่ะ กินมา3 เดือนแล้วรู้สึกว่าไซส์ของตัวเองลดลงตัวเล็กลงเพื่อนๆหรือสามีก็ทักภูมิใจค่ะภูมิใจกับรูปร่างตัวเองที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดเลยค่ะ ตัวเราจะเล็กลง จากเสื้อผ้าที่เคยใส่ตัวใหญ่ๆตอนนี้เปลี่ยนเป็นไซส์ M แล้วค่ะก็โละตัวที่อยู่ในตู้หมดเลยไม่เหลือเลยค่ะตอนนี้นะคะเพื่อนๆพี่สามีก็ชมกันใหญ่เลยค่ะบอกว่าทำอะไรมาสวยขึ้นอยากจะลองบ้างอยากจะสวยบ้าง อยากให้เพื่อนๆมาลองดูตัวนี้นะคะอิชารูปร่างใหม่ที่ใครก็อิจฉาคุณค่ะ